เปิดภาพ อุ้ม ชณัญพัชร์ ภรรยาบิ๊กศรุต ตัดสินใจตัดกระเพาะ ร่ายยาวปมถูกบูลลี่ ตกเป็นเหยื่อกับคำบูลลี่จากชาวเน็ตสำหรับอุ้ม ชณัญพัชร์ ภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่ม บิ๊กศรุต ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 12 ปี โดยก่อนหน้านี้ บิ๊กก็ได้เคยออกมาเปิดใจว่าภรรยาของตนเองไม่อยากออกสื่อ เพราะเป็นโรคไทรอยด์แต่ก่อนหนักประมาณ 50 กิโลกรัม พุ่งมาเป็น 100 กิโลกรัม รูปร่างของอุ้มเลยเปลี่ยนไป ซึ่งบางครั้ง อุ้มก็จะตกเป็นเหยื่อจากคนมาบูลลี่ เรื่องน้ำหนัก และจะถูกเปรียบเทียบ เพราะมีสามีเป็นถึงดาราหน้าตาดี ซึ่งเธอก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า ทุกวันนี้ยังมีคนพยายามถามว่า อุ้มน้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ และส่วนใหญ่ที่ถามก็จะเป็นแอคหลุม และเอาจริงๆ เราก็เข้าใจว่าเขาห่วงเรา หรือเขาสงสัยจริงๆ เพราะหลังจากแต่งงาน อุ้มก็อ้วนขึ้นมา 15 กิโลกรัม คนเห็นรูปแล้วอาจจะคิดว่าทำไมรูปผอมกว่า ซึ่งตอนที่อ้วนขนาดนี้ก็ไม่ได้อวดใครว่าอ้วนขึ้น รูปก็มีแต่งบ้าง ประเด็นคือ ขอบคุณที่เป็นห่วงอุ้มนะคะ แต่เลิกสงสัยจนต้องมาถามเหอะ อุ้มรู้จุดของอุ้มดี นี่ก็พยายามลดแบบใจเย็นๆ คุณก็ใจเย็นๆบ้างนะคะ เลิกสงสัยอุ้มแล้วดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ อุ้มก็เป็นห่วงนะ จากใจ ซึ่งจากโพสต์นี้ก็ทำให้มีคนเข้ามาให้กำลังใจเธอกันอย่างมากมาย กระทั่งล่าสุดในอินสตาแกรมของอุ้มนั้นก็ได้โพสต์ภาพขณะอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมกับแคปชั่นร่ายยาวเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ นั่นก็คือการตัดกระเพาะ เนื่องจากปัญหาสุขภาพ โดยมีเนื้อหาใจความว่า สิ่งที่อยากนำเสนอที่สุดตอนนี้เรียกว่าอยากอวดมากจะดีกว่า คืออุ้มได้ไปผ่าตัดกระเพาะมาค่ะ เนื่องจากปัญหาสุขภาพนี่แหละ อุ้มเลยศึกษาข้อมูลอย่างหนักว่าจะทำยังไงดี เพราะได้ทำหลายวิธีมาแล้ว แต่ไม่สามารถจริงๆ น้ำหนักยิ่งขึ้นอย่างหนักจนเครียด ยิ่งเครียดสุขภาพยิ่งแย่ กังวลหนักเลยทีนี้ จนไปเจอข้อมูลการผ่าตัดกระเพาะมา อุ้มอ่านรีวิวหนักมากจริงๆค่ะ ศึกษาอย่างละเอียดทั้งเรื่องความปลอดภัย ทั้งเรื่องคุมน้ำหนักระยะยาว เจอบางคนผ่ามาแล้วก็ต้องผ่าอีก บางคนกระเพาะรั่ว ยิ่งกลัวหนักเลย จนมาอ่านเจอคุณหมอโยโกะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านผ่าตัดส่องกล้อง ผ่ากระเพาะโดยเฉพาะ คุณหมอมีเครื่องมือตัดและเย็บกระเพาะที่ทันสมัยที่สุด อุปกรณ์ที่ใช้ตัดและเย็บได้แบบ 3 ตะเข็บ และมีแผลแค่ 3 แผลเล็ก ที่ไม่กระจายเต็มท้อง ทำให้มั่นใจว่าผ่ามาแล้วเย็บกระเพาะได้อย่างแน่นหนามั่นคงสุด อุ้มอ่านจากผู้ผ่าตัดจริงก็สบายใจ และพอได้มาคุยกับคุณหมอเท่านั้นแหละ ก็ตัดสินใจทันที เพราะว่าคุณหมอให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมามากมาย และคุณหมอก็ผ่ามาไม่ต่ำกว่า 3,000 เคสแล้ว มั่นใจในความเชี่ยวชาญ ด้านผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักของคุณหมอ และความใส่ใจที่สัมผัสได้ รวมถึงทีมงาน @BKC by Buko Agency ที่น่ารักที่สามารถตอบได้ทุกคำถามอย่างผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีอะไรจะมั่นใจไปกว่านี้แล้ว หลังจากผ่ามาก็สบายใจหนักกว่าเดิม ไม่ใช่แค่น้ำหนักที่ลดลง แต่สุขภาพดีขึ้นมากๆแบบสัมผัสได้เลย สำหรับอุ้ม หุ่นสวยเป็นเรื่องรอง มันอยู่ที่คนมอง ไม่ใช่ปัญหาของอุ้ม เพราะอุ้มคิดว่า อุ้มจะรูปร่างเป็นยังไงอุ้มก็มีความสุข แต่ตอนนี้ความสุขมันเพิ่มขึ้น เพราะการมีชีวิตที่ดีขึ้น คือการมีสุขภาพกายที่ดี และสุขภาพจิตที่ดี นี่แหละเป็นความสุขสิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิตแล้ว ขอบคุณ คุณหมอโยโกะมากๆนะคะสำหรับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น และขอขอบคุณ น้อง @เบลจิม และทีมงาน BK by Buko Agency นะคะ ที่แนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ ขณะที่บิ๊กศรุตเองก็ได้โพสต์เช่นเดียวกันว่า สาเหตุที่ให้ภรรยาผ่าตัด เนื่องจากตนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะช่วงหลังๆ น้ำหนักส่งผลต่อการใช้ชีวิต ซ้ำยังย้ำอีกว่า ภรรยาจะอ้วนหรือผอมไม่ใช่ปัญหา เพราะยังไงตนก็รัก เอาเป็นว่าเรื่องที่เขาอ้วนไม่ใช่ปัญหาของทุกคน ขอให้เปลี่ยนคำบูลลี่เป็นการให้กำลังใจ หรือชี้แนะวิธีลดน้ำหนักให้คุณอุ้มจะดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร คุณบิ๊กก็ยังยืนยันว่ารักภรรยาคนนี้มากๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ